อาย
จุ๊บน้องอายทำไมมันเขาเป็นน้อง
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
น้องนับตังเป็นน้องไม่ใช่ผู้สาวหรอก
อันเดี๋ยวน้องจะหล่นแล้วเนี่ย
จุ๊บเลย จุ๊บได้เอาเร็วๆจุ๊บน้องเลยไม่ใช่ผู้สาวหรอกเป็นน้องเฉยๆเร็วๆเร็วๆอ่านะน้องจะลงแล้วนั่นน่ะ
อันลงไหม อย่าไปสีตาเลยลูก อันลงมา
จุ๊บน้องเร็วๆเอ้ย
มันจะตกลงมา ลงบ่
อายเฮ็ดอีหยัง
บ่ลงจับดีๆได้สั่นมันสิตกได้ลูก
จุ๊บน้องติลา กัปตัน
บอกให้ลงก็บ่ลง
<laughs> หนาน้องแม่
หนาบ่สดบ่ใสเลย
ยิ้มแน่
ตายนั่น
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนจุบไอ้ายนะไหมจุบไอ้ตันได้ไหมจุบไอ้ตันได้ไหม
เครื่อง เวลามันสิหงายได้ลูก
พี่ก็อย่าดิ้นตีละลูกพี่นะ
ตั้งหงายแท้ ย่านมันหงาย ตังมันสิหงายลูกมันสิหงายเบิ่งเบิ่ง มันเป็นตาหงายแท้ ฟังค่ะ
ดึงลงไป
ไม่นั่งแล้ว
ไม่นางแล้วก็ลุก
ไม่นั่งละ พี่ตันบอกไม่นั่งละ น้องนั่งน้องนั่ง
เรา โคก น้องนั่งก็ได้แต่บอลหน่อยร้องแล้ว
เว้าคือคักควรนะ
มันหนักผู้ใดเนาะน้าน้องจะบอกน้องหนักกัน
จะไปเรียกใส่เนี่ย
มาจ้ะ
พี่ตันกี่โลพี่ตัน
สิบห้า
อ่ะแม่ขอโทรศัพท์หน่อย
น้องสิบสอง
แม่ขอได้แล้ว